สอวนยากจริงหรือเปล่า วันนี้ก็เอาข้อง่ายมาทำอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้ปี หกห้า ข้อนี้ทำไง เดี๋ยวเรามาดูกันแบบง่ายๆเลยเนาะ ข้อนี้เขาบอกว่าลำน้ำอะไรไม่รู้แหละน้องไปอ่านโจทย์เอาเอง ทีเนี้ยโจทย์ข้อเนี้ยปัญหามันจะหมดไปเว้ย ถ้าเกิดน้องเลิกคิดข้อนี้เป็นของไหล ให้น้องมองข้อนี้เป็นเหมือนพี่มีลำน้ำโง่ๆเนี่ยก้อนทรงกระบอกโง่ๆวิ่งเข้าไปชนกำแพง แล้วมันเด้งกลับมาครับน้อง ถ้าเกิดว่าน้องคิดอย่างเงี้ยปุ๊บจบข้อนี้น้องไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมาก อ่ะ สมมติพี่มองเป็นลำน้ำแล้วกัน อ่ะ เป็นแบบแท่งน้ำที่วิ่งเข้าไปชนแล้วกันนะ เขียนป่ะ น้องมองเป็นอย่างนี้ ทีเนี้ยสิ่งที่น้องต้องทำคืออะไรครับ ลำน้ำเนี่ยมันวิ่งทั้งไปกลับใช่ป่ะ เราตั้งสมการการชนขึ้นมา อ่ะ แรงดลขึ้นมาเนาะ สูตรว่าไงครับ สูตรก็คือ F เท่ากับ dp by dt ถูกต้องไหม delta P by delta T ทีเนี้ย delta P คืออะไร ก็คืออะไร m v ลบ u อ่า ส่วน t เอาแค่นี้ก่อน m m แยกเป็นอย่างนี้นะครับน้อง เขาไม่ได้ให้ m มา แต่น้องต้องรู้ว่า m ก็คือความหนาแน่นคูณกับปริมาตร เพราะมันคือของเหลวใช่ปะอ่ะ เดี๋ยวพี่ขอใส่ปริมาตรไว้ก่อน v ใหญ่ v ใหญ่ อ่ะ พี่ใส่ตัวนี้แล้วกัน คือปริมาตร ส่วนตัวที่เหลือนะครับ v ตัวนี้คือความเร็ว ความเร็วเนี่ยพี่ให้ขาทางขวาเป็นบวกแล้วกัน ขาทางซ้ายเป็นลบ แสดงว่า v ของพี่เนี่ยเป็นลบ v ลบกับ u ก็คือตัว v เหมือนกัน ส่วนด้วย t ใช่ปะอ่ะ ทีนี้เราได้สมการออกมาละ แล้วก็คีย์หลักของตัวนี้ก็คือว่าพี่จะเปลี่ยน v ตัวเนี้ยเป็นอะไร พื้นที่หน้าตัดคูณกับความยาวของลำน้ำใช่ไหมพี่ถึงจะได้มวล ส่วนนี้คือ A อันนี้คือ L ใช่ปะถูกต้องไหมอ่า A คูณ L ปึ๊บปึ๊บ ทีนี้ยังไงต่อ ตัวนี้ก็เป็นลบ สอง v ส่วนด้วย t ใช่ปะน้องสังเกตอะไรไหม ตัวเนี้ยหลายคนอาจจะทำได้ถึงตรงนี้ แล้วแบบพี่ แล้วไงต่อ น้องสังเกตนี่ครับ L คืออะไร L มีหน่วยเป็นอะไร มีหน่วยเป็นเมตร T มีหน่วยเป็นอะไร มีหน่วยเป็นวินาที แล้ว L ส่วน T มีหน่วยเป็นอะไร เมตรต่อวินาที เมตรต่อวินาทีคืออะไรครับ คือ V นั่นเอง ถูกต้องไหมอ่าแสดงว่าก้อนนี้ก็ V นี่ จบแล้ว โล A เอ่อลบสองโล A V กำลังสองจบ easy เอ้าพี่มันไม่มีลบก็ช่างมันเถอะ ลบเอาไว้บอกทิศทางเฉยๆว่าแรงดลของเราเนี่ยไปทางซ้ายมือนั่นเองโอเคปะประมาณนี้ตอบข้อไหน มีคำตอบไหมอ่ะตอบขอไข่นั่นเอง easy อย่าไปทำข้อยากน้องเสียเวลาทำข้อง่ายๆก่อน โอเคนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เอ้ยอย่าเพิ่ง ใครอยากให้ทำข้อไหน คอมเมนต์มาด้วย โอเคนะ